และนี่เป็นข่าวที่ฟังแล้วอาจจะตกอกตกใจฮะเอกชนทั่วโลกชักดาบมากที่สุดและโดยเฉพาะเอกชนในเอเชียเนี่ยนะครับเบี้ยวจ่ายหนี้สูงสุดในรอบ 25 ปีนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda CRV What Life Truly Means.
มันถึงเรียกว่ายุคชักดาบ ปีนี้เขาบอกว่าอะไรที่เหลือเกลื่อนเมืองเลยรู้ป่ะฝักดาบและอะไรที่ตอนนี้เห็นชัดที่สุดเลยหรือเปล่าดาบเพราะว่าตอนนี้เป็นยุคชักดาบนะฮะและนี่เป็นข่าวที่ฟังแล้วอาจจะตกอกตกใจฮะเอกชนทั่วโลกชักดาบมากที่สุดและโดยเฉพาะเอกชนในเอเชียเนี่ยนะครับเบี้ยวจ่ายหนี้สูงสุดในรอบ 25 ปีนะฮะ ช่วงสภาวะตั้งแต่ต้นปีนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมติดตามในวงการตลาดทุนจริงๆมันเป็นวงการที่ลงมาแคบนิดนึงสำหรับพี่น้องคนไทยทั้งหมด 60 กว่าล้านคนแต่แน่นอนครับสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนคนเกษียณข้าราชการเจ้าของกิจการแม้แต่ Gen Z นิสิตนักศึกษานักเรียนเดี๋ยวนี้เขาก็เข้าไปในตลาดทุนแล้วว่าคุณจะเล่นหุ้นซื้อทองบิตคอยน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปรากฏว่ายุคนี้เนี่ยนะฮะเป็นยุคที่พอดอกเบี้ยมันขึ้นสูงๆตั้งแต่ฝั่งอเมริกาตอนนี้ดอกเบี้ยอเมริกาสูงสุดในรอบ 22 ปีนะฮะและดอกเบี้ยในบ้านเราของแบงก์ชาติตอนนี้ก็สูงสุดในรอบกว่า 5 ปีเข้าไปด้วย ก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมาตรงที่ว่าบริษัทเอกชนที่ระดมทุนโดยการออกหุ้นกู้คือเอาสินทรัพย์ของบริษัทตัวเองมาตีมูลค่าออกมาและเป็นหุ้นกู้แล้วก็ขายกับนักลงทุนนั้นจะให้นักลงทุนมาซื้อก็ต้องจ่ายผลตอบแทนที่เรียกว่าดอกเบี้ยคูปองสูงๆเขาจะได้ซื้อไงเพราะฉะนั้นตัวนักลงทุนที่ซื้อหุ้นกู้ของบริษัทก็กลายเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทบริษัทได้เงินมาจากหุ้นกู้ก็เอาไปทำกิจการจะไปขยายอะไรก็แล้วแต่แต่ที่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเจ้าของบริษัทที่ออกหุ้นกู้ก็ต้องนำเอาเงินมาไถ่ถอนนะฮะเพราะหุ้นกู้เป็นหุ้นที่มีระยะเวลาให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ว่าไปกี่ปีก็ว่าไปนั้นพอถึงเวลาไถ่ถอนหุ้นกู้ก็ต้องเอาเงินมาคืนเจ้าหนี้ถูกไหมฮะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ปีนี้ทั้งโลกและประเทศไทยเจอสภาวะเรียกว่าชักดาบครับสภาธุรกิจตลาดทุนไทยแล้วก็กองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนเข้าไปทำบทความชิ้นหนึ่งแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าในประเทศไทยตอนนี้มีบริษัทเอกชนที่อยู่ในตลาดหุ้นและเบี้ยวผิดนัดชำระหนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้9เดือนเต็มๆเนี่ยนะครับโอ้โห ไม่น้อยเลยมูลค่าของการเบี้ยวหุ้นกู้เพราะว่าไถ่ถอนไม่ทันนะฮะดีเลย์หรือว่าเกิดภาวะเบี้ยวหนี้เยอะมากๆเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจกับบทความที่กระทำออกมาคืออัตราการผิดนัดชำระหนี้ตราสารหนี้ทั่วโลกสัญญาณวิกฤตเกิดขึ้นใช่หรือไม่มาดูกันนะฮะคือ เวลาเราพูดถึงเรื่องของผิดนัดชำระหนี้ถ้าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า default rate นะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกชักดาบครับคือเอาถึงเวลาแล้วคุณไม่ไถ่ถอนคุณไม่มาจ่ายหนี้คืนให้เจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ฟ้องถูกไหมนี่ตามหลักกฎหมายก็ว่าไปปรากฏว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับเรื่องการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับของหุ้นกู้เอกชนเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับระดับทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นจากในปี จนกระทั่งปี 65 ซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว คือไอ้อัตราของการเบี้ยวหนี้เนี่ยเขาก็ออกมาเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 1.7% ขึ้นเป็น 1.9% คนอาจจะบอกเอ๊ะคุณชามก็นิดเดียวนี่ครับแต่ว่าในยะสำคัญของอัตราการเบี้ยวหนี้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆเนี่ยในวงการของตลาดตราสารหนี้เนี่ยถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับทีนี้เขาก็จะเจาะวันนี้ก็ทำทั่วโลกเนี่ยเขาก็เจาะลงมาตรงที่ว่าและในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยอัตราการชักดาบเบี้ยวหนี้ของบริษัทเอกชนที่ออกหุ้นกู้เนี่ยเป็นยังไงเขาบอกเพิ่มขึ้นจาก 3.2% ในปี 64 มาเป็น 6.4% ในปีที่แล้ว มันขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วทีนี้สิ่งหนึ่งที่เขามองต่อไปก็ปรากฏว่าบริษัทเอกชนที่อยู่ในเอเชียเนี่ยนะครับเบี้ยวจ่ายหนี้เพราะไม่ยอมที่ไปไถ่ถอนหุ้นกู้ที่ตัวเองออกให้นักลงทุนเนี่ยสูงที่สุดในรอบ 25 ปี และสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าอย่างนี้ครับอยู่ดีทำไมเอกชนอยู่ดีก็ไม่มีเงินมาไถ่ถอนหุ้นกู้ทั้งที่ตัวเองออกหุ้นกู้มาถูกไหมฮะ วิกฤตของอสังหาริมทรัพย์ในจีนแผ่นดินใหญ่ที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วจนกระทั่งลุกลามมาถึงขณะนี้และกลายเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญของเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงอย่างมากเพราะว่าอะไรครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยก็เป็นเอกชนถูกไหมฮะเขาก็ออกหุ้นกู้แล้วก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่หลายแห่งที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงและตัวเองก็ออกหุ้นกู้และในที่สุดก็เกิดภาวะของเศรษฐกิจชะลอตัวตกต่ำลากยาวจนไปกระทบหนี้เสียในอสังหาริมทรัพย์ของจีนลากยาวไปกระทบกับบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนซึ่งบริษัทพวกนั้นก็คือออกหุ้นกู้ แล้วพอเกิดช็อตสภาพคล่องเงินสดไม่มีนะภาวะหนี้สินสูงกว่าสินทรัพย์ บางบริษัทถึงขั้นที่ตอนนี้ตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการพิทักษ์ทรัพย์สินและฟ้องล้มละลายกันโดยใช้กฎหมายทางด้านของอเมริกากับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของจีนแห่งหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วมันก็ลุกลามไปทั่วลงมาถึงขนาดกลางกับล่างของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจีนแผ่นดินใหญ่โดยเหตุนี้มันก็พันแล้วก็ลามออกมานอกจีนมาสู่พวกบริษัทที่เป็นขนาดกลางและเล็กที่ออกหุ้นกู้ในแถบเอเชียแปซิฟิกรวมถึงประเทศไทยด้วยเห็นไหมครับว่าอสังหาริมทรัพย์มันจะเกิดลุกลามแล้วก็ตีออกมานะฮะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนี่นะครับเขาบอกงี้ครับว่า หุ้นกู้เอกชนทั่วโลกแล้วก็ตราสารหนี้หรือหุ้นกู้ที่อยู่ในประเทศไทยนี่นะครับพบว่าในปี 65 เนี่ย ทั่วโลกมีตราสารหนี้หรือหุ้นกู้เอกชนเข้าข่าย หุ้นกู้ประเภทเก็งผลตอบแทน เหมือนหุ้นนะฮะหุ้นจะมีแบบหุ้นเก็งกำไรตราสารหนี้หรือหุ้นกู้ก็มีตราสารหนี้หรือหุ้นกู้เก็งผลตอบแทน ก็คือเข้าข่ายภาวะที่เรียกว่า speculative นะอยากหวือหวาอยากซิ่งอยากได้แรงอยากได้เร็วนะฮะโดยไม่ได้ดูพื้นฐานอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งข้อมูลที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ หุ้นกู้ที่เข้าข่ายเก็งอัตราผลตอบแทนเนี่ยนะครับในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะมีถึง71ครั้ง และอัตราการเบี้ยวชำระหนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นจากปี 64 ขึ้นถึง 2% ก็เยอะสิครับนะฮะและที่น่าสนใจต่อไปนี่นะครับปรากฏว่า สิ่งที่ทำให้ตอนนี้นักลงทุนที่ถือหุ้นกู้ก็เก็งผลตอบแทนที่เกินปัจจัยพื้นฐาน บริษัทเองก็เผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะสภาพคล่องทำให้ไม่สามารถที่จะมีเงินมาไถ่ถอนนะฮะสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้เมื่อบริษัทที่อยู่ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถูกลดอันดับ ของการออกหุ้นกู้ให้นักลงทุนมาซื้อลงทุนท่านผู้ชมคิดดูสิว่าเสี่ยงแค่ไหนนะหุ้นกู้ที่มีเกรดลงทุนได้กับหุ้นกู้ที่มีเกรดอย่าไปลงทุนเลยเพราะเสี่ยงจะชักดาบเนี่ยนะครับปรากฏว่าเกรดที่ผมพูดเมื่อสักครู่คืออย่าไปลงทุนเลยเสี่ยงจะชักดาบเนี่ยนะครับมีจำนวนสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าหุ้นกู้ที่สามารถลงทุนได้ เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับเพราะฉะนั้นในรายงานฉบับบทความชิ้นนี้เนี่ยนะครับก็เลยมีคำเตือนมาจากทางด้านของสมาคมตราสารหนี้ไทยหรือว่าไทย BMA ด้วยนะฮะบอกว่าถ้าจะดูนะแน่นอนครับว่าตอนนี้คนเกษียณเยอะอย่าเอาเงินก้อนของตัวเองเนี่ยมาซื้อเพื่อที่หวังว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ช่วงบั้นปลายชีวิตจะได้มีดอกเบี้ยสวยๆเก็บเอาไว้กินยามตอนแก่เฒ่าชราเนี่ยนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูครับว่าหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนที่ออกมาก็จะมีบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือของแต่ละบริษัท อย่างที่เราได้ยินกันครับ Fitch Rating Moody Investor Services นะครับหรือแม้แต่ S&P อะไรก็แล้วแต่พวกนี้เป็นบริษัทกลางทำหน้าที่จัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้แต่ละบริษัทว่าเข้าข่ายแบบไหนนะฮะเอาให้เข้าใจง่ายๆครับ ถ้าบริษัทไหนถูกบริษัทจัดอันดับเรตติ้งจัดหุ้นกู้นั้นมีระดับต่ำกว่า B 3 ตัวลงมาเข้าข่ายว่าเป็นหุ้นกู้เก็งผลตอบแทนเสียวครับแต่ถ้าสูงกว่า 3 BBB ขึ้นไปอันนี้ถือว่าเป็นหุ้นกู้ลงทุนได้นะฮะและเป็นสถิติที่นำมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้รู้ครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นยิ่งในช่วงนี้เนี่ยบริษัทเอกชนในแถบเอเชียแปซิฟิกเนี่ยชักดาบกันเป็นว่าเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกันนะครับ